ส่วนของปาล์มน้ำมันเนี่ยน้ำปาล์มน้ำมันเนี่ยเราจะมีสองผลิตภัณฑ์หลักๆนะจะมีทั้งน้ำมันปาล์มดิบแล้วก็น้ำมันเมล็ดในปาล์มซึ่งน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยกลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นน้ำมันพืชเพื่อการบริโภคแล้วก็น้ำมันที่เอาไปทำเป็นพลังงานอย่างเช่นไบโอดีเซลแล้วก็กลุ่มอาหารสัตว์นะคะส่วนน้ำมันเมล็ดในปาล์มเนี่ย น้ำมันชนิดนี้เนี่ยเขาสามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปใช้เป็นไบโอดีเซลด้วยแล้วก็เอาไปผลิตเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเรียกว่า oleochemical หลังจากที่เราแตกธุรกิจออกมาแล้วเนี่ยทั้งยางทั้งปาล์มเนี่ยเป็นธุรกิจซึ่งก่อให้เกิด waste แต่ waste ของเขาเนี่ยมันเป็น Organic Waste เราก็เลยเกิดออกมาเป็นลักษณะของธุรกิจที่ทำ waste ให้เกิดเป็น energy นะคะและ energy ส่วนนี้เองเนี่ยเราก็เอามาใช้ในกระบวนการผลิตของเราทำให้กระบวนการผลิตของเราเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Digester ของเราเองเนี่ยเราพัฒนาจุลินทรีย์ให้สามารถย่อยได้หลากหลายย่อยได้ทั้งกากของแข็งกากของเหลวกากที่เป็นอาหารสัตว์กากไขมันสัตว์นะคะแล้วก็ลักษณะของข้อดีของระบบการทำแบบ digester หรือว่าระบบย่อยแบบชีวภาพเนี่ยเราสามารถที่จะ รับบริหารจัดการได้ตลอดทั้งปี